สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะ BOSSKING 007 นะฮะ ยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลย ตั้งแต่ EP แรก ก็ห่างหายกันไปนานนะฮะ กับ Minecraft นะฮะ เพราะอะไรไม่รู้นะฮะ เราไปเล่นบูนี่นะฮะ เราจะมาขุดล่าหาสมบัติกัน แต่มีอยู่ข้อแม้อย่างหนึ่งคือ <laughs> ห่างหายกันไปนานมาก แล้วแถมเพื่อนผมขอมาบอกว่า เอ้ย เล่น Minecraft ต่อดิ โอ้โห ตั้งแต่ไประเบิดบ้าน NPC เขารู้สึกอายมากเลยที่ระเบิดบ้าน NPC นะ โอ้ย ลืมไป โอ้ย โอ้ย จะเข้าบ้าน โอ้ย จะตายแล้ว นะ ไม่น่าใส่พริกอะไรสักอย่างมาเลย โอ้ย น่าเบื่อ อุ้ย ขอโทษนะที่ใช้ดาบตี ไม่ต้อง ไม่ต้องอีหนู ไม่ต้อง ฆ่าทีละตัว จังหวะนี้ได้รวยกันแน่เลยฮะ เราก็รวยอยู่แล้ว ออกไปยังไงวะเนี่ย เอ้า แล้วก็เลี้ยงพริก ตายแล้ว โอเค ทีนี้ผมเลี้ยงหมูไว้นะ ไม่รู้เลี้ยงไว้ทำไม ใครวะ ไอ้หมู ไอ้หมู แกกัดฉันเหรอ ไม่ใช่ละ เราจะเลี้ยงวัวแทน วัวมานี่หน่อย ผมก็เล่น Minecraft ไม่ค่อยเก่งนะ ใครมีไอเดียอะไรก็เสนอมาได้นะ คือผมอยากเล่นแบบ Minecraft แบบเต็มตัวนะ นี่ เดี๋ยว นี่คือกับดักของเราเอง โยนของทิ้ง นี่คือทิ้งขยะ เอ้ย ที่ทิ้งขยะอยู่นี่ เราไม่ใช้อะไร เราก็ทิ้งกันได้เลย นี่ จะประตูไหนก็เชิง ช่าง มันมีอยู่ในถังขยะเลยแล้ว อ้าว ทิ้งผิด เผื่อทิ้งเหล็ก เดี๋ยวเข้าไปเอา อ๋อ โอ๊ย อ้า Fucking bitch. I'm a fucking you. Fuck you. ขอโทษนะฮะที่พูดคำหยาบนะ ขอโทษจริงๆ ขอโทษ ตอนนี้หมดเนื้อหมดตัว ตั้งแต่ที่เราสร้างปืนใหญ่ไป เราก็รู้สึกดีมาก เพชรมันก็ขุดได้นี่หว่า เออว่ะ เดี๋ยวๆ เรามีของสำรอง โอ้ ไอ้โง่ ของสำรองก็มี นี่ จะเลือกเอานะฮะว่าจะใช้ไหนนะ ดาบเพชรดีกว่า เดี๋ยวต้องไปเอ็นกัน เอ้ย เอ้ย ลืมไป เอ็นไม่ได้เหรอ โอ้ย เอ็นไม่ได้ เอ็นไม่ได้อะ เราก็ต้องจบคลิปไปก่อน เดี๋ยวเราจะตั้ง channel ใหม่ เรามีศาสตราจารย์ติ๊งต๊องเป็น channel ที่สอง ได้ดาวนะ เออ ไม่ได้อะไรเลยนะฮะ What the เอะ ตาย ก็ผมก็จะตั้ง channel ใหม่นะ คือชื่อว่า ไม่ได้ตั้งชื่อ ก็ BOSSKING 007 เหมือนเดิมนะฮะ ก็แค่เกรียนเกมพากย์โน้นพากย์นี่นะ เหมือนที่ผมพากย์เอลฟ์ไป เอลฟ์ เอลฟ์ เอล เอล เอลฟ์ นี่ มีผู้เขาดูคลิปนี้ ฝากคอมเมนต์จะได้ Q&A เข้าใจไหม Q&A จะได้ Q&A Q&A โอเคนะ บาย อย่าลืมซับแนวผมด้วย